ปรากฏตัวแล้วปรากฏตัวแล้ว ว่าที่ภรรยาคนที่สี่ของหัวหน้าโกบลิน ในที่สุดก็ปรากฏตัว เผชิญหน้ากับการรุกรานของเผ่ามังกรที่มาถึงกระทันหัน นักบุญดาบยืนเดี่ยวถือดาบลอยอยู่ในอากาศ ไม่หวาดกลัวเลยสักนิด เมื่อมังกรบินขนาด 15 เมตร ปรากฏตัวทีละตัว นักบุญดาบเพียงแค่ฟันดาบไปครั้งเดียว ก็ฆ่ามังกรยักษ์เลเวล 50 ที่นำหน้าด้วยการโจมตีครั้งเดียว การกระทำนี้ทำให้เผ่ามังกรที่ซ่อนตัวใกล้เมืองสว่างโกรธเกรี้ยวในทันที และยังปลุกสิ่งมีชีวิตขนาดมหาศาลที่อยู่ห่างออกไป100 ลี้บนเกาะมังกร นักบุญดาบรีบสั่งให้ทุกคนถอยกลับ แต่ในขณะนั้นท้องฟ้ากลับมีฟ้าแลบและฟ้าผ่า มังกรยักษ์สีม่วงเข้มยาว100 เมตรกำลังพุ่งเข้ามา มังกรบินรอบตัวมัน ดูเหมือนแมลงวันเมื่อเทียบกับมัน มังกรทองม่วง อสูรกายขั้น 79 อันดับ 10 ของอาณาจักร หัวหน้าเดลจำมังกรยักษ์สีม่วงนี้ได้ในพริบตา รีบสั่งให้ทุกคนใช้ทักษะโจมตี ในทันใดนั้น คลื่นพลังนับไม่ถ้วนพุ่งไปยังมังกรทองม่วง วินาทีต่อมา มังกรทองม่วงพ่นเปลวไฟสีทองม่วงละลายการโจมตีทั้งหมด และเผาภูเขาที่อยู่ห่างออกไป1 กิโลเมตรให้ไม่เกรียม วิชาดาบขั้นสูงคลื่นพลังดาบบ้าคลั่ง นักบุญดาบชักดาบอีกครั้ง เห็นเพียงแสงเย็นว่าฟันพลังดาบที่เหมือนคลื่นสึนามิพุ่งออกไปทำลายฝูงมังกรตรงหน้าทั้งหมด การโจมตีนี้ทำให้ผู้กล้าทุกคนตาค้าง เพราะวิชาดาบและเวทมนต์หรืออาวุธมีการแบ่งระดับได้แก่ขั้นต่ำ ขั้นกลางขั้นสูง ขั้นสุดยอด ขั้นตำนาน ขั้นโลก เวทมนต์ขั้นสูง ต่อให้เป็นทั้งอาณาจักรก็มีคนใช้ได้ไม่กี่คน ไม่นานมังกรทองม่วงและนักบุญดาบเริ่มต่อสู้กันบนท้องฟ้า ทำให้มังกรบินตัวอื่นมีโอกาสบุกเข้าเมือง เริ่มจุดไฟเผา เมืองสว่างค่อยๆกลายเป็นเมืองเพลิง ส่วนข้ายืนอยู่บนเนินเขาไม่ไกล มองไฟที่ลุกโชติช่วงจากเกาะชั่วร้าย น่าตื่นตาจริงๆ มังกรบินบนท้องฟ้าทำให้โกบลินด้านหลังตัวสั่นด้วยความกลัว มังกรสองเท้าเลเวล 51 เผ่ามังกรย่อย อสูรกายขั้น 5 ความสามารถต่อสู้รวม 600 คุณสมบัติของมังกรบินตัวเดียวเทียบเท่าข้า และไม่เพียงบินได้ ตอนนี้ในเมืองสว่างมีมังกร 50-60 ตัวข้าเงยหน้ามองนักบุญดาบบนท้องฟ้า เอลิสดีอาร์เลเวล 80 เผ่ามนุษย์อาชีพนักดาบศักดิ์สิทธิ์ ทักษะรวมเป็นหนึ่งกับดาบ ปีกดาบโบราณ คลื่นพลังดาบบ้าคลั่งความสามารถต่อสู้รวม 4,000 เมื่อเห็นพลังต่อสู้ ข้าตะโกนออกมาดังลั่น คิดว่าพลังไม่ต่างกันมากอาจจับกลับหมู่บ้านได้ แต่ตอนนี้พลัง 750 ของข้าต่อหน้านางแม้แต่ตัวประกอบยังไม่ได้ หลังจากคิดทบทวนข้าตัดสินใจไม่ยั่วโมหนาง หาเดลเพื่อแก้แค้นก่อน เจ้าพี่นั่นอะไร นั่นอะไร โกบลินตัวหนึ่งสั่นเทิมชี้ไปบนฟ้า เห็นนักบุญดาบกระโดดไปมาบนอากาศ ใช้ร่างของมังกรบินเป็นแท่นเหยียบ พุ่งไปหามังกรทองม่วงที่อยู่สูง1,000 เมตร เห็นนางกระโดดครั้งสุดท้าย ขึ้นไปบนตัวมังกรทองม่วง ชักดาบกรีดปีกมังกรขนาดมหาศาล เมื่อมังกรทองม่วงรู้ตัว มันเริ่มร่วงลง มังกรสูง100 เมตรตกลงพื้น ฝุ่นทรายที่ฟุ้งกระจายเกือบกลืนเมืองสว่าง ขณะนั้นเดลและพรรคพวกกำลังฆ่ามังกรบิน วิชาดาบขั้นกลางฟันอากาศ เห็นดาบยาวในมือเดล ฟันพลังดาบสูง3 เมตรออกมา ตัดมังกรบินในอากาศเป็นสองท่อน ขณะนั้นข้าซ่อนตัวอยู่ด้านหลังสังเกตมัน เดลเลเวล 41 อาชีพนักดาบฝึกหัด ความสามารถต่อสู้รวม 900 จากแผงคุณสมบัติพลังของมันเหนือกว่าข้า แต่ในฐานะโกบลินข้าไม่เคยสู้ซึ่งหน้า ความเจ้าเล่ห์คือจุดเด่นของข้า ครู่ต่อมา การต่อสู้ในเมืองสว่างใกล้จบลง มังกรบินและนักรบมนุษย์เสียหายหนักทั้งสองฝ่าย ข้าพาโกบลินนับร้อยลอบเข้าท่อระบายน้ำใต้เมืองสว่าง มาถึงใจกลางเมืองอย่างรวดเร็ว และที่นี่คือที่ตั้งของที่หลบภัยใต้ดินที่ข้าค้นพบ ข้าสั่งให้โกบลินบางส่วนไปสร้างความโกลาหล ที่เหลือซ่อนรอบๆรอคำสั่งข้า บนพื้นผิวของเมืองสว่าง เดลต่อสู้จนบาดเจ็บทั่วตัว พลังชีวิตเหลือครึ่งเดียว อ่อนแอลงมาก นักบวชชุดขาวหมดพลังเวท กลายเป็นคนไร้ประโยชน์ เพื่อนร่วมทีมที่เหลือก็แทบหมดพลัง นี่คือสิ่งที่ข้าต้องการ ใช้จังหวะที่พวกมันอ่อนแอที่สุดกำจัดให้หมด ไม่นานผู้คนในที่หลบภัยใต้ดิน พบโกบลินที่ข้าส่งไป ตะโกนขอความช่วยเหลือ หนีตายไปทุกทิศทาง ช่วยด้วยช่วยด้วยผจญภัยรีบมาช่วยข้า โกบลินบุกโจมตีที่หลบภัย ชายคนหนึ่งวิ่งมาหาเดล เดลขมวดคิ้วมองไปไกลอาจารย์ข้า นักบุญดาบไปไหน ได้ยินแค่เสียงคำรามของมังกรกับเสียงดาบดังมาจากที่ไกลๆ แม้ปราศจากปีกมังกรยักษ์ทองม่วง ยังคงแข็งแกร่งมาก สู้กับนักบุญดาบได้สูสี อิเฟรยา ตามข้ามา เราไปฆ่าเจ้าโกบลินเหม็นๆพวกนั้น เดลเห็นอาจารย์ยุ่ง จึงชวนนางไปด้วย ทั้งสองมาถึงที่หลบภัย จู่ๆดาบสั้นแทงขึ้นจากพื้น เจาะเท้าของเดล เดลก้มลงมอง พบว่าเป็นโกบลินโจมตี ข้าตะโกนดัง รอบๆ โกบลินที่ซ่อนตัวพุ่งออกมา อีเฟรยาถูกตาข่ายจับ ถูกลากไปบนพื้น เหมือนลากสุนัขจรจัดน่าสมเพชยิ่ง ดาบยาวในมือเดลถูกโกบลินยึด ตอนนี้มันไม่เพียงปราศจากอาวุธ ร่างกายก็หมดแรง สมาชิกทีมอีกสองคน สังเกตเห็นความผิดปกติ ทิ้งมังกรบินวิ่งมาช่วย แต่วินาทีต่อมาดาบสั้นแทงทะลุหน้าอก เป้าหมายการซุ่มโจมตีของข้าสำเร็จ โกบลินข้าจะฆ่าพวกเจ้า เดลเห็นดังนั้นตะโกนด้วยความโกรธแค้น อิเฟรยาถูกภาพนี้ทำให้ร้องไห้ ข้ายิ้มชั่วร้ายมองอิเฟรยาที่อยู่ในกรง ตอนนี้กลับหมู่บ้านเพื่ออัปเกรดได้แล้ว พูดจบข้าพาโกบลิน10 กว่าตัว มัดเดลและอิเฟรยาลอบหนีไป การหายดีของเดลและพรรคพวกทำให้มังกรบินไม่มีคู่ต่อสู้ และโกบลินทำลายอาคารในเมืองสว่างต่อเนื่อง ผู้คนไม่กล้าซ่อนในที่หลบภัยหนีตายไปทุกทิศ เกิดอะไรขึ้น โกบลินบุกเข้ามาได้ยังไง นักบุญดาบได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ มองมังกรทองม่วงตรงหน้าด้วยสายตาเย็นชา หญิงสาวในเกราะสีม่วง นักบุญดาบถอดผ้าปิดตาออก เผยดวงตาสีฟ้าเข้มลึกล้ำ หญิงสาวในเกราะสีม่วงตรงหน้า คือร่างมนุษย์ของมังกรทองม่วง สูงราว2 เมตรสัดส่วนสมบูรณ์แบบ ดวงตาแนวตั้งสีทองคมกริบ แต่ตอนนี้ร่างกายมีบาดแผลมากมาย เลือดไหลไม่หยุด ดูเหมือนเจ้ายุ่งนิดหน่อยนะ อารยธรรมมนุษย์ มังกรทองม่วงเผยเขี้ยวแหลมเยาะเย้ย นักบุญดาบยื่นฝ่ามือพุ่งเข้าใส่ ด้วยความเร็วสูง แรงลมที่เกิดขึ้นหักต้นไม้ใหญ่ วิชาดาบขั้นสุดยอด ฟันเหล็กแตก ดาบยาวในมือของนางปรากฏ วงเวทมนต์หลายวง พลังดาบนับร้อยนับพัน พุ่งไปหามังกรทองม่วง มังกรทองม่วงรีบหลบ ใช้เกราะห่อหุ้มตัวเองป้องกันการโจมตี แต่ภายใต้การโจมตีต่อเนื่องของฟันเหล็กแตก เกราะเริ่มแตกสลาย สุดท้ายทั้งร่าง กระแทกเข้ากับภูเขาที่ห่างออกไป100 เมตร พื้นดินมีรอยแยกจากพลังดาบลึก3 เมตร นี่คือความน่าสะพรึงกลัวของวิชาดาบขั้นสุดยอด นางกำลังจะไปปิดฉาก แต่เสียงร้องโหยหวนของชาวบ้าน ดังเกินไป ทำให้ต้องหันกลับไปช่วยเมืองสว่าง เพราะภารกิจหลักของนางคือปกป้องเมืองสว่าง ถ้าชาวเมืองตายหมด ภารกิจก็ล้มเหลว ส่วนมังกรทองม่วงนางไม่สนใจ ถ้าจำเป็น2 วันไปเกาะมังกรข้าอีกครั้งก็ได้ มังกรทองม่วงลุกขึ้นอย่างยากลำบาก ไม่นึกว่าโกบลินจะช่วยข้า เจ้าผู้หญิงบ้า รอข้าหาพันธมิตรแล้วจะกลับมาแก้แค้น จากนั้นแปลงร่างเป็นมังกร พามังกรบินกลับบ้านช้าๆ นักบุญดาบมาถึงที่หลบภัย แต่มีชาวบ้านหลายคน ถูกโกบลินทำร้าย ภาพนี้ทำให้นักบุญดาบโกรธจัด สถานที่ที่นักดาบศักดิ์สิทธิ์แข็งแกร่งที่สุดปกป้อง กลายเป็นแบบนี้เนวออกมาเดี๋ยวนี้ เจ้าไร้ค่าฆ่าโกบลินไม่ได้หรือ แต่ผ่านไปหลายวินาทีไม่มีใครตอบ นักบุญดาบยิ่งโกรธ ชูดาบยาวขึ้นฟ้า ตะโกนวิชาดาบขั้นตำนาน ม่านฟ้าพังทลาย ทันใดนั้นพลังมหาศาลระเบิดจากร่างนาง วงเวทขนาดยักษ์ปรากฏบนท้องฟ้า ดาบที่เกิดจากพลังเวทตกลงมา แทงหัวโกบลินทุกตัวอย่างแม่นยำ 2 วินาทีครึ่ง โกบลินพลังต่อสู้400หลายสิบตัว ถูกฆ่าทันทีวิชานี้ทำให้นักบุญดาบอ่อนแอลง แม้ทรงพลัง แต่ทำลายร่างกายมาก ขณะนั้น ผจญภัยที่บาดเจ็บสาหัสเดินออกมา ฝ่าบาทนักบุญ เนวและนักบวชถูกโกบลินจับตัวไป ผู้พูดคือหัวหน้ากลุ่มพายุคลั่ง อันดับ2ของเมืองสว่าง เบก อะไรนะ นักบุญดาบเบิกตากว้าง ไม่เชื่อ ว่าศิษย์ของนักดาบศักดิ์สิทธิ์แข็งแกร่งที่สุด ถูกโกบลินจิ๋วจับตัวไป ถ้าข่าวนี้แพร่ออกไป ชื่อเสียงนักดาบศักดิ์สิทธิ์ของนางจะเสียหาย เบกกุมบาดแผล พูดด้วยความสิ้นหวัง โกบลินพวกนั้นแข็งแกร่งมาก ผจญภัยทั่วไปถูกพวกมันฆ่าทันที นักบุญดาบเห็นศพของเพื่อนเนวที่ฆ่าแทง สายพันธุ์กลายพันธุ์หรือ ข้าจะไปกำจัดโกบลินในป่าใกล้เคียงเดี๋ยวนี้ ครั้งนี้นักบุญดาบโกรธจริง พลังดาบคมกริบวนรอบตัวนาง ทุกก้าวที่เดินพื้นดินแตกเป็นหลุม แต่ขณะนั้น ชาวบ้านร้องไห้วิ่งมาคุกเข่า ฝ่าบาทนักบุญ ถ้าท่านไปตอนนี้พวกเราจะทำยังไง ถ้ามังกรชั่วและโกบลินโจมตีอีกครั้ง พวกเราจะตายหมด นักบุญดาบครุ่นคิดครู่หนึ่ง ความโกรธค่อยๆลดลง อารมณ์กลับสู่ปกติ ถูกต้อง ภารกิจหลักของข้าคือปกป้องพวกเจ้า นักบุญดาบมองทุกคนด้วยสายตาแน่วแน่ แต่ไม่ได้หมายความว่านางจะไม่จัดการโกบลินภายหลัง เมื่อกองกำลังเสริมของอาณาจักรมาถึง จะไปกำจัดโกบลินในป่าใกล้เคียง ให้หมด ขณะนั้นในเผ่าโกบลินลึกเข้าไปในป่า นักบวชอิเฟรยาถูกขังอยู่ในกรงเหล็กของข้ากำจัดให้หมด ขณะนั้นในเผ่าโกบลินลึกเข้าไปในป่า นักบวชอิเฟรยาถูกขังอยู่ในกรงเหล็กของข้า